หวยอย่างเดียวกูนั่งอยู่ในสำนักนั่งใบ้หวยอย่างเดียว งวดไหนถูกก็รอดไปงวดไหนไม่ถูกก็ว่ากันใหม่เดี๋ยวมันก็แห่กันมาเอง เนี่ยคือสายมูเพราะเรามีที่พึ่งผิดเราเลยไปพึ่งอะไรไปพึ่งเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปพึ่งหมอดูร่างทรงว่าใบ้หวยให้หน่อยเอาหวยหน่อยถ้ามันรู้ว่าหวยออกอะไร ถามจริงๆมันจะมีใครวะที่จะไปบอกวิธีการบอกเลขหวยอ่ะให้คนอื่นซื้อมันไม่ไปเหมาแผงลอตเตอรี่เองไม่ดีกว่าหรอวะมันไปหาเจ้ามือเองแล้วมันไปเล่นแบบหนักๆแพงๆเองไม่ดีกว่าแล้วถ้ามันรู้อ่ะคำถามแต่เพราะมันไม่รู้ไงมันเลยใบ้ไปเรื่อยเปื่อยอะไรบ้างถูกบ้างผิดบ้างไปตามเหตุตามปัจจัยตัวเลขอ่ะมันเป็นอะไรที่มันจะสามารถเดินไปสู่ความเห็นผิดได้หมดนี่เรามีเวลาถึงกี่โมงเนี่ย ทัวร์ต้องออกกี่โมงเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะทัวร์ออกแต่ว่า ส่วนใหญ่ยังอยู่
อ๋อทัวร์ไปก่อน
ทัวร์ไปแค่บาเจียวไม่กระทบ
อ๋อ ใครอะทัวร์มีใครบ้างยกมือหน่อย
ข้างหลังอ่ะหนูให้นั่งโซนหลังทยอยค่อยๆออกนะคะ
อ๋อออกไปแล้วเหรออ๋อ
ไม่เขาก็ยังค่อยๆทยอย
อันไหนอะอยู่ไหนยกมือหน่อยใครเป็นทัวร์
น่าจะออกไปแล้วค่ะค่อยๆทยอย
อ๋อเขาไปไหนกันไปมูเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะอ๋อนึกว่าไปมู
ไม่ต้องไปเพชรบุรี
อ๋อไปเพชรบุรีไปทำอะไรล่ะ
อ๋อก็ไปนอนไปเที่ยว
บ้านไม่มีนอนเหรอทำไมต้องไปนอนเพชรบุรี จะต้องสรรหาสารแหนเสียเงินเสียทองกันไปนอนที่อื่นนะ
คือหนูว่าทำธุรกิจหนูก็ต้องทำเส้นทางให้มันมาแมท
อ๋อแล้วทีนี้เราทำเส้นทางอะไรเมื่อเราไม่ได้ทำสายมูแล้วไปนอนพักทำอะไรกันนอนนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมสอนธรรมะ
ใช่ก็วันนี้ คอนเซ็ปต์ก็คือทำฟังนอนเล
ทำฟังนอนอะไรวะฟังธรรมนอนเลอ๋อฟังธรรมอันนี้คือไปนอนที่ทะเลเหรอแล้วกิจกรรมที่ทะเลมีอะไรกัน
ก็ปาร์ตี้ปิ้งย่างก็นอน
อ๋อก็คือไปปิ้งย่างที่ทะเลแล้วจัดกิจกรรมปาร์ตี้มีคอนเสิร์ตอะไรเขาไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีโอ้ทำไมไม่มีคุณจะได้ไปด้วยนะ
ผู้สูงอายุทั้งนั้นค่ะอาจารย์
อ๋อสูงอายุก็เต้นได้หมอลำไงลงไปสิ ไม่เหลือหรอกแล้วจะชอบหมอลำด้วยนะประเด็น แล้วมันดีไหมประสบความสำเร็จไหมทัวร์ทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้อยู่ค่ะอาจารย์เพราะว่าคนส่วนใหญ่ตอนนี้ผู้สูงอายุเยอะฟังธรรมก็มีส่วนมากค่ะแต่ว่าพออายุเยอะแล้วเนี้ยเขาก็อยากจะไปพักผ่อน
อืม อืม อ๋อเป็นทัวร์เหมือนไปพักผ่อนสงบเสงี่ยมอะไรอย่างนี้นะปฏิบัติธรรมเข้าท่านะ ถ้าจัดเป็นคอร์สปฏิบัติมีทัวร์ไปแล้วมีคอร์สไปลงก็ดีเหมือนกันนะ
หนูก็อยากให้ไปอาจารย์
แต่จะไม่มีคิวคนอื่นเยอะแยะเราจะเชิญอาจารย์อยู่คนเดียวล่ะ
มันไม่ได้กระแส
อ๋อไม่ได้กระแส อ๋อ กระแสกูก็เลวทรามต่ำช้าลงทุกวันนะทุกวันเนี้ยนะ คนก็พยายามลากลงให้ได้นะ เราได้ถึงกี่โมงอะความเป็นจริงแล้วมันได้4 โมงที่เวลาจริงๆคือ4 โมงใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ 3 โมงครึ่งครับ
อ๋อ3:30อ๋ออีก15 นาทีแล้วถ้า4 โมงก็เราจะไปทานงานอีกต่องานอีกทันเหรออ๋อเพราะจะมีงาน4:30อีกที่หนึ่งแต่ที่นี่อยู่ได้ใช่ไหม
นั่นน่ะ
อยู่ได้เนาะโอเคเพราะว่ายังไม่ได้ตอบคำถามเลยสักอันหนึ่งเนี่ย
ไปหมดเลยนะ แน่นไปหมดเลยนะ
แน่นงานวันนี้เมื่อเช้าไปกราบครูบาอาจารย์ที่พอดีครูบาชัยวัฒน์ท่านเมตตาเชิญอาจารย์ไปงานเปิดฉลองอะไรสักอย่างจะไม่แน่ใจนะก็ไปเจอท่านมาเมื่อเช้าก็ออกจากบ้านแต่ 5:30ออกไปถึงเสร็จปุ๊บก็ไปจัดแจงจัดการกราบหลวงตาสินทรัพย์กับครูบาชัยวัฒน์แล้วก็รีบเดินทางออกมาตอน10 โมงเพราะกลัวจะมาไม่ทันที่นี่ก็เกือบจะเฉียดฉิวเกือบจะไม่ทันเหมือนกันก็มาถึงนี่อีก10 นาทีเริ่มใช่ไหมก็มาจัดทรงจัดซูมอะไรอีกก็รีบเดินทางเข้ามาเวลาเดินทางเข้ามาเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวที่นี่เสร็จปุ๊บก็ไปต่ออีกที่หนึ่งที่ไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้เราไม่เคยจำที่ตัวเองบรรยายแต่พรุ่งนี้ไปโคราช Terminal 21 โคราชบรรยายที่โคราชตอน 10 โมงเช้า 10 โมงเช้าถึงเที่ยงก็จะบรรยายที่โคราช Terminal โคราชนี่น่าจะครั้งแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจในห้างนะเพราะว่าเราในห้างคนจะมาเยอะมากครั้งที่2เหรออ๋อจะเคยไป Terminal มาแล้วเหรอ เหรอครั้งที่เราไปบรรยายอะไรอ่ะ จำไม่ได้ในห้างเหมือนกันเหรอครั้งที่เราก็บรรยายในห้างเหรอของใครอ่ะ เอ้าเหรอเราเคยไปบรรยายใน Terminal เหรอ
ที่โคราชเหรอครับ
คนเยอะไหม
เยอะมากครับ ห้างแตกเลยครับ
ทำไมจำไม่ได้เลยวันนึกไม่ออกเลยอ่ะ อ๋อไม่น่าเราทำไมเชิญกูไปอีกรอบนึงอะนะ เพราะห้างแตกนี่เองปรากฏครั้งนี้แตกจริงคือไม่มีคนไปเลย แล้วพรุ่งนี้จะไปซื้อควายด้วยประเด็น ควายอนุสาวรีย์ควายไม่พอมันน้อยเกินไปต้องไปหามายัดให้มันแน่นๆเอาไว้พวกมึงขอหวยอะไรประเด็น อาจารย์ครับซื้อหนังสืออาจารย์มาอยากขอให้อาจารย์เซ็นหนังสือได้ไหมคะได้ตอนเลิกเดี๋ยวให้เซ็น มีวิธีการจัดการกับคนที่ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองยังไงบ้างคะ ดูดุก็แล้วด่าก็แล้วยังเป็นเหมือนเดิมมีวิธีจัดการกับคนที่ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองคำถามหน้าที่มึงกับหน้าที่มัน หน้าที่มัน ไม่ใช่หน้าที่เราถูกต้องไหมแล้วไม่ใช่หน้าที่เราต้องสารแหนเรื่องเขาไหม ไม่ควรยกเว้นเขาเกี่ยวกับครอบครัวเราญาติสารหิตเราหรือเขาเป็นลูกน้องเรา อันนี้สมควรแก่การพูดเพราะมันเกี่ยวข้องกระทบกันแต่ถ้ามันเป็นหน้าที่เขาไม่ใช่หน้าที่เราแล้วเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องถ้าเราเตือนแล้วเขาไม่ฟังวางเฉยเลยไม่ต้องไปสนใจเพราะไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่ต้องไปจัดการอะไรแต่ถ้าเกี่ยวข้องกับเราวิธีการจัดการคือค่อยๆบอกค่อยๆสอนเขาหาวิธีลงโทษอย่างเมตตาสงสารอย่าไปทำลายทำร้ายกันอย่าไปด่าดูด่าว่ากล่าวกันตำหนิติติงกันตามธรรมนะอย่าไปทรมานทรกรรมกัน นะให้มีสติในการตักเตือนกัน ถ้าหนูอยากสอบ ที่1 ถึง 8ต้องทำยังไงล่ะคะถ้าหนูอยากเจอ วงบัส ต้องทำไม่เข้าใจงงอ่ะ ใครถามอ่ะ งงอ่ะไม่เข้าใจนี้งงอ่ะหมายถึงอะไรวะ โหน่งมีครอบครัวแล้ว แต่ยังไปเที่ยวนวดสปาเพื่อสุขภาพจะผิดศีลธรรมเป็นบาปไหมครับก็เนื้อสปาเพื่อสุขภาพไม่ได้ผิดอะไรคำถามคือสุขภาพส่วนไหนอ่ะ ถ้าส่วนอื่นนี่น่าจะไม่ได้นะถ้านวดคลายเส้นสปาตามธรรมดาเนี่ยไม่มีอะไรเคลื่อนออกจากฐานอันนี้ไม่น่าผิดอะไรแต่ถ้ามีน้ำเคลื่อนออกจากฐานนี่ผิดเลยนะอันนี้ไม่ได้แล้วนะอันนี้เรียกว่าประพฤตินอกใจแล้วไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราไปนวดผ่อนคลายคือนวดเขาเรียกอะไรนวดแบบนวดอโรมาอะไรตามปกตินวดน้ำมันแต่ไม่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องกามอย่างนี้นะกามราคะนี่ไม่ได้ผิดอะไรสามารถทำได้นะแต่ถ้าเป็นไปได้คือขอเมียก่อนนะถ้าเมียอนุญาตค่อยไปถ้าเมียอนุญาตทำได้นะทำได้แต่ถ้าไม่อนุญาตห้ามทำนะเพราะฉะนั้นลองขอเขาก่อนว่าจะขอไปนวดแบบนี้ไอ้นวดแบบที่ความหมายของเราว่าเนี่ยนวดหน้าไปนะขอเขาถ้าเขาอนุญาตค่อยไปถ้าไม่อนุญาตแอบไปคือบาปนะผิดศีลนะประพฤตินอกใจนะผิดหน้าที่ของความเป็นสามีภรรยาต่อกัน วิธีหลุดพ้นจากคนที่ทำให้เราเจ็บ ทำยังไงอ่ะมึงก็แค่เดินออกมาแค่นั้นเอง เขาทำให้มึงเจ็บจะไปทนอยู่ทำไมอ่ะ คำถามก็ในเมื่อมันทำให้เราเจ็บเจ็บอยู่ซ้ำๆเนี่ย มันก็ต้องเดินออกมาแล้วไหมอ่ะ แค่เราเดินออกมามีสติสัมปชัญญะแล้วยอมรับตามความเป็นจริงทุกในวันนี้ให้มันขาดสะบั้นไปดีกว่าทุกไปตลอดกาลยาวนานเพราะมันทำให้เราเจ็บซ้ำๆผิดหวังซ้ำๆทรมานซ้ำๆมันกี่ปีกี่เดือนนะถ้าเรายังทนอยู่ต่อไปมันก็จะอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าเราเดินออกมาในวันนี้ทรมานไม่เกิน3เดือนหายเลยนะเอายังไงอ่ะอยู่ต่อไป3ปีกับจบวันนี้แค่3เดือนเลือกเอาจะเอาอะไรเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออะไรเราต้องมีความฉลาดอดทนอดกลั้นในการจิกกระบาลตัวเองออกจากความทุกข์นั้นให้ได้อาจารย์จิกตัวเองไม่ได้นะเพราะมันหมดแล้วไม่มีอะไรให้จิกแต่พวกเรายังมีผมให้จิกได้จิกซะนะลากตัวเองออกมาจากความทุกข์เหล่านั้นอย่าเอาตัวเองไปจมสยบมัวเมาหมกมุ่นอยู่กับความทุกข์และสุดท้ายแล้วมันเป็นอกุศลนอนในสันดานเรามันอยู่ในใจเราตลอดเวลาเมื่อมันอยู่ในใจตลอดเวลาความทุกข์ร้อนย่อมเกิดขึ้นหนักหนาสาหัสอย่างยิ่งเดินออกมาซะอย่าไปจมอยู่กับความทุกข์ เคยพูดทำร้ายจิตใจพ่อแม่บาปไหมคะ คำถามคือทำร้ายจิตใจมีเจตนาไหมล่ะถ้ามีเจตนาเป็นกรรมคือมีเจตนาในการทำประทุษร้ายใจเขาเลยให้เขารู้สึกเสียอกเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลให้เขารู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจกับคำพูดของเราอันนี้มีเจตนาประทุษร้ายคำนั้นนับเป็นคำหยาบด้วยนะแม้จะเป็นคำที่ไม่หยาบเลยแต่มีเจตนาประทุษร้ายให้พ่อแม่เจ็บช้ำน้ำใจเรียกว่าหยาบแล้วไม่สำรวมวาจาอาจารย์ถามว่าเราขึ้นเสียงกับพ่อแม่แล้วโวยวายโผงผางแต่ไม่มีคำหยาบไปนะไม่มีมึงกูไม่มีหาเหวไม่มีอะไรเลยแต่ปรากฏว่าใน4ข้อเราจะเอาไปลงข้อไหน1พูดโกหกในขณะที่ด่าจริงไหมล่ะจริงเขาทำจริงๆ2พูดยุยงให้ชาวบ้านแตกกันในขณะนั้นเราคุยกันอยู่2คนยุยงไหมไม่ได้ยุยงนะเพราะเรากำลังพูดกับเขาตรงๆเลยใช่ไหม3พูดคำหยาบคาย4พูดเพ้อเจ้อในขณะนั้นเพ้อเจ้อไหมไม่ได้เพ้อเจ้อพูดความจริงแต่ไงแต่เราโมโหเราโกรธใช่ไหมแล้วมันจะเอาไปลงข้อไหนอ่ะก็ต้องคำหยาบหรือต้องป่ะคำหยาบคือคำที่มีเจตนาต่อการประทุษร้าย ถ้าใจประทุษร้ายแม้จะพูดจาดูเหมือนไพเราะเพราะพริ้งแต่มีเจตนาในการค่อนแขวะทำร้ายน้ำจิตน้ำใจคนนั้นเนี่ยให้ย่อยยับล่มจมเสียอกเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลนั่นเรียกว่าหยาบหยาบเลยเพราะมีเจตนาเช่นเรากำลังคุยกับแม่แต่เราขึ้นเสียงทำไมต้องทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ แล้วเราก็ว่าเขาอย่างรุนแรงแต่ไม่มีคำหยาบเลยสักคำนั่นแหละเรียกว่าหยาบ หยาบช้ามันอยู่ที่ไหนอยู่ในใจแล้วมันออกมาที่ไหนปากใจมันอาจจะอยากพูดมากกว่านี้ก็ได้แต่ด้วยความเป็นแม่มันเลยเกรงใจไงเลยพูดแค่นี้พอแต่ถ้าเราไม่ใช่แม่มันด่าสาดเสียเสียเลยไหมไม่เหลือเละใช่ไหมถ้ามันไม่ใช่แม่เนี่ยมันด่าสะบั้นหันแหลกหมดแล้วด่าฉีกอะด่าเปิงหมดอะไม่เหลือเลยใช่ปะ ดังนั้นมันพยายามระงับยับยั้งตัวเองอยู่ด้วยกันสำรวมวาจาแต่สุดท้ายก็ยังนับว่าเป็นคำหยาบเพราะยังไงก็พูดมีเจตนาประทุษร้ายต่อคนเป็นแม่เป็นพ่อของตัวเองอยู่ดีเห็นไหมดังนั้นหยาบไม่หยาบวัดที่เจตนาด้วยนะดังนั้นตัวนี้นับว่าบาปด้วยเพราะเรามีเจตนาในการทำร้ายจิตใจพ่อแม่เราพูดว่ามีเจตนาในการทำร้ายก็ย่อมได้รับผลของวิบากนั้นด้วย คบกับแฟนมา3 ปีกว่าเข้าปีที่4ช่วงหลังมานี้มีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยมากหนูจะปรึกษาต้องทำยังไงเพราะตัวหนูเองก็ไม่อยากทะเลาะแล้ว แล้วมึงไปทะเลาะเขาทำไมอ่ะ คือแค่เราไม่ต้องทะเลาะกับเขามันจบไหมล่ะเขาอยากจะโวยวายอยากจะด่าทอต่อว่าอยากจะทะเลาะกับเราแต่เราไม่พูดอ่ะเราเงียบเดินหลบเข้าห้องไปยืนยิ้มหรือไม่ก็บอกโอเคเข้าใจเดี๋ยวจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วกันไม่ต้องไปทะเลาะแต่ถ้าเราบอกว่าทำไมจะทำแบบนี้เอาก็มึงทำต่อกูทำมาอ่ะแล้วมึงทำกูทำไมมันจบไหมไม่จบมันต่างคนต่างอะไรทิ่มแทงกันด้วยวาจาหอกปากมันสาดใส่กันทั้งคู่มันจะจบไหมไม่จบแล้วเราบอกว่าเหนื่อยแล้วไม่อยากทำอีกต่อไปแล้วไม่อยากทำแค่อะไรก็แค่หยุดแค่นั้นเอง แต่ประเด็นปัญหาคือเราไม่ยอมหยุดตัวเราเองอ่ะไม่ยอมหยุดในการที่จะหุบปากอ่ะไม่ยอมหยุดใจตัวเองในการคิดประทุษร้ายต่อเขาไม่ยอมหยุดใจในการเอาชนะต่อคู่ครองของตนเองสรุปว่าเราจะเป็นผัวเป็นเมียกันหรือเราจะเป็นศัตรูหมู่อาฆาตกันสรุปเราจะเป็นผัวเป็นเมียกันหรือเราจะเป็นเจ้านายกับลูกน้องกันสรุปเราจะเป็นผัวเป็นเมียกันหรือเราจะเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นเป็นศัตรูหมู่อาฆาตเป็นคู่แค้นตลอดชีวิตในชีวิตคู่ของเราจะเป็นอะไรกันแน่ทำไมการมีชีวิตคู่จ้องจะเอาแต่การชนะกันเพียงอย่างเดียว มันเอาแพ้ไม่ได้เหรอมันเอาเสมอกันไม่ได้เหรอหรือมันเอาอุเบกขาไม่ได้เหรอทำไมต้องเอาชนะเท่านั้น แต่ปัญหาเราทุกวันนี้มันทะเลาะกันเพราะอะไรมันเอาแต่ชนะเธอต้องผิดฉันต้องถูกเธอต้องทำตามความพอใจฉันฉันไม่ทำตามความพอใจเธอก็ได้แต่เธอต้องทำตามความพอใจฉันเท่านั้นคำถามคือทำไมมันต้องเป็นไปในเวนั้นตลอดเวลา ทำไมไม่เดินสู่การแก้ไขในเรื่องนี้อ่ะทำไมเราไม่แก้ไขตัวเองใหม่อ่ะคำถามคือทำไมเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างร้ายกาจในปัจจุบันมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่ทำให้เราเนี่ยล่มจมล้มเหลวในการใช้ชีวิตคู่ ปากเราพูดว่าอยากจะเลิกทะเลาะ ปากพูดแต่ใจหยุดไหมไม่หยุดเมื่อใจไม่หยุดปากจะหยุดได้ไหมย่อมหยุดไม่ได้เพราะต้นเหตุมันเกิดที่อะไรมโนกรรมคือใจเมื่อใจยังคิดปากมันก็ต้องพูดระงับยับยั้งไม่ได้ดังนั้นวิธีการหยุดปากไม่ทุ่มเถียงกันคือหยุดใจ หยุดใจในการคิดว่าเขาต้องทำตามความพอใจเราทำไมเธอไม่เป็นแบบนี้ทำไมเธอไม่เป็นแบบนั้นทำไมเธอไม่ทำตรงนั้นทำไมเธอไม่ทำตรงนี้ฉันบอกให้เธอวางตรงนี้ไม่รู้กี่ทีทำไมเธอไม่วางสักทีหนึ่ง ทำไมเราไม่วางอ่ะเราบอกให้เขาวางตรงนั้นวางตรงนี้วางตรงนู้นทำไมเธอไม่วางตรงนี้ทำไมเราไม่วางสักทีหนึ่งเราน่ะวางได้แล้วบอกให้เขาวางตรงนั้นตรงนี้เจ้ากี้เจ้าการชี้ทุกอย่างแต่ตัวเราเองวางได้บ้างแล้วหรือยังตัวเราเองถืออยู่ตลอดเวลาไม่เคยวางเลยแล้วไม่เคยถืออยู่ในจุดที่ถูกต้องด้วยซ้ำวางซะเคลี้ยงทิ้งไปเลยก็ได้ไม่ต้องถือต่อไปมันจะได้ไม่เหนื่อยเราเหนื่อยทุกวันนี้เพราะเราไปยุยงส่งเสริมตัวเองเนี่ยให้ทำสันดานน่ารำคาญกับสามีภรรยาของตัวเองจนเกิดการทะเลาะเบาะแว้งมันทำด้วยกันทั้งคู่นะไม่ใช่ว่าทำคนใดคนหนึ่งมันจึงเกิดการทิ่มแทงกันด้วยวาจาหอกปากเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน เราบอกว่าเข้าปีที่5เข้าปีที่4เลิกสักทีเมื่อเข้าปีที่4เลิกทะเลาะกันได้แล้ว มีสติสัมปชัญญะเริ่มต้นในการใช้ชีวิตของตัวเองใหม่อย่าไปทิ่มแทงกันด้วยวาจาหอกปาก เลิกทะเลาะกันมันแค่เลิกอะแค่นั้นเอง กฎของพระมี227ข้อตอนนี้ มีคนบอกว่ากฎมี150ข้อตกลงมีกี่ข้อกันแน่ครับในพระไตรปิฎกเนี่ยเขาเขียนคำแปลว่า150ในบาลี แต่คำแปลจริงๆมันต้องแปลว่าเกินกว่า150เกินกว่า ดังนั้นยึดภาษาไทยไม่ได้ต้องยึดบาลีเป็นหลักในไทยเนี่ยแปลว่า150ถ้วน ทุกฉบับแปลเหมือนกันเพราะมันยึดโยงกันมาแต่เขาสรุปกันแล้ว ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใหม่มีการแปลใหม่ก็อาจจะมีการลื้อคำแปลนี้ใหม่ในครั้งต่อไปเพราะตอนนี้เขาแปลกันมาแบบนี้แล้วไงเขาแปลกันมาเพราะเขายึดโยงตัวเดิมแต่ตอนนี้มันเป็นประเด็นแล้วอีกหน่อยถ้าเขาจะเริ่มสังคายนาคือการเขาเรียกสังคายนาหรือเปล่าเขาเรียกว่าการทำชำระบำรุงในการเปลี่ยนแปลงใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่เช่นมหาจุฬาหรือมหามงกุฎจะชำระใหม่ด้วยการเริ่มต้นในการแปลฉบับใหม่ออกมาแปลใหม่เป็นครั้งที่ตรงนี้เขาอาจจะมีการเปลี่ยนจากคำว่าถ้วนเนี่ยเป็นคำว่าเกินกว่าอาจจะเฉยๆนะอาจารย์แค่ตั้งข้อสังเกตเพราะว่าทุกคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันต้องแปลว่าเกินกว่าสิกขาบท105เกินสิกขาบทเกินกว่า150คำว่าเกินไม่เท่ากับถ้วน ดังนั้นจะบอกว่าถ้วนก็ไม่ได้ต้องใช้คำว่าเกินกว่าเกินกว่าคือเกินกว่าเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่คณะสงฆ์ลงมติว่าเกินกว่า227เกินกว่า150คือที่227เกินกว่าก็เกินกว่าไว้ก่อนเพื่อเหลือเพื่อขาดแต่เกินกว่าเท่าไหร่ไม่รู้แต่มันไม่ได้ผิดมันเป็นเรื่องของอะไรการสวด ดังนั้นสวดเกินไว้มันก็ดีกว่าสวดขาดถูกต้องไหมแม้มันจะ150แต่สวดขาดไว้ก็ดีกว่าไอ้สวดเกินไว้ดีกว่าดีกว่าขาดดังนั้นการสวด227ผิดไหมไม่ผิดพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้ามแล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าการสวดเกินกว่า150เป็นอาบัติก็ไม่สวดเกินไปได้ยิ่งดีเลยไม่ได้ว่าผิดอะไรเลยสามารถทำได้ตามเหตุตามปัจจัยแต่สวด150นี่จะเป็นความผิดถ้าบาลีมันแปลว่าเกินกว่าจริงๆแปลว่าถ้าสวด150ไม่เกินกว่า150มีโทษแล้วเพราะมันแปลว่าเกินกว่า อย่างนี้นะเพราะฉะนี้แล้วแต่วินิจฉัยแล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคน แต่สุดท้ายแล้วอ่ะคณะสงฆ์ลงมติแล้วก็คือจะยืนยันตามมติคณะสงฆ์ก็คือสวดที่227 227ข้อประมาณนี้เนาะ การอุทิศส่วนกุศลมีจริงไหมการรับบุญกับทำบุญด้วยตนเองแตกต่างกันอย่างไร การอุทิศส่วนกุศลมีจริงแต่ภพที่ได้มีแค่เปรตอย่างอื่นไม่ได้ การรับบุญกับการทำบุญด้วยตนเองแตกต่างกันอย่างไร การรับบุญกับการทำบุญรับบุญไม่ได้นะมึงไม่ใช่เปรตนะ คนที่รับบุญได้คือเปรตนะถ้าไม่ใช่เปรตรับบุญไม่ได้นะเราเป็นมนุษย์ไม่สามารถรับบุญได้อย่าไปคิดว่าเขาทำอันนั้นทำอันนี้แล้วเท่ากับการรับบุญไม่ใช่นะ เราเนี่ยเขาแค่ฝากเราอ่ะบอกบุญเราแล้วเราก็มุทิตาจิตด้วยการอนุโมทนาสาธุด้วยนะอนุโมทนากับบุญนี้ด้วยนะคำว่าอนุโมทนาแปลว่ายินดีในบุญนั้น เรายินดีอ่ะยินดีกับเขาเฮ้ยวันนี้ไปทำกฐินมาโอ้ยยินดีด้วยนะเนี่ยคำว่ายินดีเนี่ยคืออนุโมทนาด้วยนะแค่นั้นเลยโอ้ยอนุโมทนาด้วยนะนี่เรียกว่าความยินดีไม่ใช่ว่าเราไปรับเอาบุญมาแบ่งนะคำว่าแบ่งมันแบ่งไม่ได้เขานะได้เต็มๆแต่เราได้โดยมุทิตาจิตคือระลึกนึกถึงบุญนี้แบบเดียวกับที่เขาไปทำมาเราได้บุญกับเขาไหม ไม่ได้เราไม่ได้บุญกับเขานะเพราะเราไม่ได้ควักเงินสักบาทไปร่วมกฐินกับเขานะไม่ได้สลับเขาเราแค่อะไรได้เป็นมุทิตาจิตคืออะไรยินดีในบุญเราได้เป็นกุศลจิตในใจแต่ไม่ได้ผลของการให้ทานนั้นการให้ทานนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรานะเขาเป็นคนให้ทานเขาได้เราไม่ได้ให้เราไม่ได้แต่เราได้ในการร่วมยินดีกับเขาได้ในส่วนนี้เรียกว่ามุทิตาจิต ระลึกชาติมีจริงหรือเปล่าครับก็มีบุพเพนุวาสานุสยามีญาณอย่างรู้ในอดีตก็ต้องได้ฌานอย่างน้อยก็ต้องได้ฌานสี่ขึ้นไปถึงจะสามารถทำได้นะถ้าอยากรู้ลองทำฌานหนึ่งให้ได้ก่อนเมื่อฌานหนึ่งได้เดี๋ยวจะรู้เองว่าจริงหรือไม่จริงพิสูจน์ด้วยตัวเองทำฌานหนึ่งให้ได้ทำอานาปานสติจนนิวรณ์ห้าดับรู้ลมหายใจเข้าออกมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมไม่หลุดไปคิดอย่างอื่นเลยอันเนี้ยทำได้เมื่อไหร่เราจะรู้เลยว่าการย้อนไปในอดีตมีจริงไหมอยากรู้ต้องทดลองพระเจ้าเนี่ยท้าให้ทุกคนทดลองหมดอย่าเพิ่งบอกว่าไม่จริงไปทดลองด้วยการไปทำใช้ได้ทำได้ตอนไหนรู้ตอนนั้นทำไม่ได้ก็รอต่อไป ขอถามอาจารย์เบียร์ค่ะว่าปัจจุบันนี้ พิธีกรรมเกิดขึ้นจากวัดต่างๆคือพิธีตัดกรรมแบบนี้เขาเรียกพิธีทางศาสนาพุทธหรือไม่ครับไม่ใช่จ้า พิธีทางศาสนาพุทธไม่มีอะไรเลยไม่มีการตัดกรรมก็ไม่มีวิธีการตัดกรรมทางเดียวคืออริยมรรคมีองค์แปดอริยะอัฏฐังคิกมรรคนั่นเองคือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทามรรคมีองค์แปดเนี่ยเป็นหนทางในการทำให้ดับไปโดยไม่เหลือแห่งกรรมหรือเป็นหนทางในการทำให้สิ้นไปแห่งกรรมคือการกระทำมรรคแปดเป็นกรรมไม่ขาวไม่ดำเมื่อทำกรรมไม่ขาวทำกรรมไม่ดำย่อมให้ผลไม่ขาวไม่ดำก็คือไม่ผลอะไรเลยคือมันไม่มีการเกิดแก่เจ็บตายเกิดขึ้นกรรมดำย่อมให้ผลดำกรรมขาวย่อมให้ผลขาวกรรมไม่ดำไม่ขาวย่อมไม่ให้ผลทั้งดำและขาวมรรคแปด เนี่ยคือการให้ผลของกรรมเพราะฉะนั้นพิธีกรรมในศาสนาพุทธไม่มีการตัดกรรมพิธีเอาสายสิญจน์โยงหัวเอาผ้าขาวมาคลุมนอนในโลงศพบังสุกุลเบงบังสกุลตายอนิจจังวัฏสังขาราพวกนี้ไม่มีทั้งนั้นไม่ใช่พิธีกรรมในศาสนาพุทธนี่ไปปรุงแต่งกันเองจนเกิดความเห็นผิดคิดว่าจะสามารถสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิตเราหรือสามารถล้างกรรมเก่าในชีวิตเราได้มันล้างไม่ได้นะอดีตมันจบไปแล้วก็รับผลนะจบไปแล้ว วิธีการคืออะไรสร้างเหตุในปัจจุบันใหม่ให้ดีขึ้นใครเป็นเบาหวานแล้วสามารถลบล้างเบาหวานออกจากตัวเองได้บ้าง ไม่ได้นะต้องอะไรสร้างเหตุปัจจัยในการเยียวยารักษาตัวเองต่อไปเรื่อยๆตามเหตุตามผลใช่ไหมใครเป็นมะเร็งแล้วสามารถล้างมะเร็งออกไปได้บ้างไม่ได้ต้องหาเหตุปัจจัยในการสร้างไปจนกว่าเชื้อมะเร็งมันจะหมดไปด้วยการรักษาทางการแพทย์หรือรักษาทางไหนก็แล้วแต่ถูกต้องไหมมันต้องสร้างเหตุปัจจัยในที่ไหนปัจจุบันย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ไหมไม่ได้นะถ้าเรารู้ต้นเหตุว่าเฮ้ยต้นเหตุของการเป็นมะเร็งของเราเกิดจากการที่เราเนี่ยกินเยอะย้อนกลับไปแก้วิธีการกินในอดีตได้ไหมไม่ได้วิธีการอะไรกินในปัจจุบันเปลี่ยนวิธีการกินใหม่ไปหาวิธีกินดูซิว่าอะไรไม่เป็นตัวเพิ่มเชื้อมะเร็งไม่เป็นตัวเพิ่มเชื้ออะไรต่างๆนานาให้มันกระจายตัวไปมากขึ้นไปหาวิธีการเหล่านั้นดังนั้นการกินอาหารในปัจจุบันจึงต้องสำรวมเรากลับไปแก้อาหารการกินในอดีตได้ไหมเพื่อให้เบาหวานหายทำได้ไหมไม่ได้แต่เราแก้อาหารการกินในปัจจุบันเพื่อรักษาระดับน้ำตาลให้คงที่คงตัวในปัจจุบันได้ถูกต้องป่ะดังนั้นการตัดกรรมหรือการแก้กรรมในอดีตชาติไม่มีผลจริงในปัจจุบันเราต้องสร้างเหตุในปัจจุบันเพื่อให้ผลตัวใหม่เนี่ยมันส่งผลต่อไปส่วนในกรรมเก่าที่มันส่งผลก็ต้องปล่อยให้มันส่งผลไปตามเหตุตามปัจจัยหน้าที่เราคือแก้ไขที่ปัจจุบันแล้วเดี๋ยวเวลาวิบากกรรมมันส่งผลไปไอ้กรรมดีใหม่ตัวเนี้ย